ดูเสียงลงครับ
อันนี้ก่อน
สบายดีพี่น้องมุตุผู้ทุกคนห้องตะวันทางจ๋ามาค่ะ กินตำกุ้งสดค่ะพี่น้องจ๋าแล้วมีย่างหูหมูค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บ พี่น้องจ๋าตำกุ้งสดนี่
มีแตะกอน
กุ้งล้วนๆสิบสองตัวเด้เด้
อืมอืมอืม แล้ว
นับใส่น่ะเจ็ดสิบพัน
อืมมึงพัดมึงมาใส่กับปุ่นเนาะ
อืม อืม
แซ่บ
ร้านน้องอยู่
มันเลยยังยังยังเลยหมดโลกรังอ่ะ
เออสู้ขึ้นหานี่
อืม
โอ้
เครื่องห่วง
ของตัวเองที่บ่แบบ
อืม หูหมูพอ
เป็นยังเนี่ย
อืม
เนี่ยก็เตะดังดีเนาะ
กินมั่ง ครับอืมแซ่บ
ไอ้ที่น้ำตำคงเต็ม
กู
อืมจังแซ่บ
กูกู
เราเผื่อมาใส่ด้วย
กูเลย
อืม
กู ต้อง กินเบิด
เบิ่ง
น่ากินแต่กุ้งน่ากินเนี่ย ผักอืม
กินแต่กบเลย
อยากบ่ทันกินพอตอน
มาสิบตัว
เขาเป็นคนแพ้ตัวเป็นคนแซ่บ
อืมกินตัวหนึ่งครั้งแรก
นะหนูชัวมา
เนี่ยครับ
คือ
ชัว
อืมไม่เก็บไม่ดีเลย
บ่ได้ค่าตั้งกล่องมาเนาะ มาขัดนะ อือหือสิ่งของปุ่นพอ
ไปเลยอีเดน้ำต่อกันอีก
ไปเลย มันต้องเสียบนั่งใส่ลงไปอืม มันหนงอยู่
เดี๋ยวก็เสียเว้ยบาทนี่
อืม แซ่บดีนะ
มา
ยังทางยางอยู่นะ
มา
เออไว้
อืม
เอามือเยี่ยมมาโล
อืม
รู้สึกความแบบ ตัดเอา
ห้ามพ่อได้เด้ออันนั้นพ่อได้มึงฮะ
เฮ้ยบ่ ว่ามันจะหักพ่อพ่อคือแต่นี่พ่อ
กินวิ่งหมูฮะ
มันบ่พ่อเอา
พักแก้ว
พ่อจับดู
มันจะกรอบนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
นี่มันจะกรอบนี่
อืม
พักอันนี้ แซ่บน้อง อันนี้เด้อ
แม่งตืมเพชรเลยเพราะว่าใส่ผักอันนั้นอีกเออ
โอ้ ไม่อยาก
ตายบ่มึง
อืมไม่ไม่ไม่
นี่เลย
โอ้
ข้าวของเห็นน้ำมันจะ
กูเลยเนี่ย
เฮ้ยบ่
เบิร์ดอิ่มได้ป่ะนี่
มันเผ็ดเอาบี้มะขาม
เฮ้ย เห็นบ่
ดอ
กูกุ้งยังไงเนี่ย
กินละ
กุ้ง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 ไม่แบบไม่แบบ
อืมง่าย
สามตัวหรือสี่ตัว
แล้วก็หาไป
กินได้หมูอ่ะ
เอาเลยมาเลยฮะ
พอได้ของดิบนี่ฮะเอาหมูฮะ
อืมเอาฮะ
เอาให้เอาให้
เดี๋ยวตัวนึง
กินคนเดียว
ปวดของนะ พี่ไม้ก็มันหัวไซแบนเลย
ว่าใส่
มาอายานไปจ้ะ มาให้เข้ามาดิ
บ่ เขาอยู่เสีย
ค่อยก็อยู่เหมือนกัน
ยังเห็ดเหนียวเหมือนหมูอันนี้เนาะครับ
แซ่บบ่แซ่บไหมคะ
มันเหนียวคือหมีเนาะ มีเหนียวดี
สวัสดีค่ะนี่จิ บุสวัสดีได้ดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีเนี่ย
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาไปค่ะไม่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็จะอินจังมาพอดี
มามากเลยค่ะ
กินแตะกุ
งานตัวเดียว
อืม
นานนานนาน
จะได้กุ้งที่แต่จะได้ตัวแน่มันบ่ทันได้เบิดสั่งไปบี้ทิมนะฮะ
อืม
เบิดได้จะบอก
นี่ให้เมื่อไหร่เป็นโจอยู่หา
นี่เป็นเครื่องหนึ่งผมบี้ทิมโอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
ไปฟังเนาะ
เรียนสาม
พักก่อนแซ่บแจ๊ะ หัวพัก
ข้าวใส่แบบ
เบิร์ดกุ้งเบิร์ดอะไรวันนี้ใจวันนี้
เสียบทางตายคือเขาว่าดิ
จะกระบอกยัง
เอาของมาอืม
โอ้
เห็นบัง
อืม มันไม่ได้หายไปเนี่ย มันมามาจากของ
เห็นบังเว้ย
นี่กูกูจะกูมันขี่ไปดูแบบ
มือสิท่านมือสิถือหูมันโดดน้ำกับหู
ซื้ออันนั้นนะซื้อใส่มันมันอย่าง
หวานเท่ากับมี
โอ้ยต้องยิงอ่อน น้องมึงพักไปเกี่ยวเราก็สาดฮะ
ไม่หลอกกันยาวพอ
อืม จับไง อ่ะ
ปั๊มน้ำมันกับซอมแบบมันปั๊มน้ำมันด่างอ่ะ
ฮะ
ปั๊มน้ำมัน
อืม มันมีคนมันมันทำมันหลังสิ
เนี่ยมันอยู่อยู่
นั่นนะ ก็ห่าง
ว่าจะเปลี่ยนล่ะ
เงียบกิ๊บ
ก็ขึ้นพูนจะเงียบยิบตั้งในเฮือนเต็ม
มันก็เสือออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีคน ตะกี้อ่ะ เนี่ยเห็ดนี่
กึกกึกกึกอยู่
ย่ามแดงย่ามฝนมันเจ้านะ
อืม แซ่บน้ำจิ้มมันก็เลย
เอาไปพากันเปิดมาเถอะ
บอก
โอ้
นี่ตัวเดียวเอาให้เอาให้เอาให้
โอ้
อาหารครับอาหาร
ตัวน้าไว้ผู้ป่วย
ไร
อาหาร
เทียบเขา
ขยายคือ
เฮ็ดคลิปอยู่น่ะ อ๋อมันกินนะ ว่าไงตั้งมาเอา
ผมไม่หรอก เมื่อกี้ไม่เคยเลย
โอ้พอละ
อืม บ่เผ็ดดอก มันกินแค่บ่เผ็ดได้สิ
คำเดียว เอาไปเปกหน่อย ทำพักกัน
หมูแซ่บ กินหน่อยเดียวนึงเว้ย
ตัวมันยืดไหม
อ่ะมากิน น่ะเนี่ย
เอาปลากันไปยัง อ่า
นี่ก็บัดนั้นแบบไปซื้อตำรวจทะเลมันสี่สิบพันได้ได้น่ะ
อืม
มีกุ้งแน่
อันนี้บอกว่าตำกุ้งสด
แม่
อันนี้ตำกุ้งสดปากโป้ปากโป้
แม่
ตำรวจมีปลาหมอปลาหมึกนะ
ปากเปื่อย อันนี้ตำอันนั้นตำรวมทะเลอันนี้ตำอันนี้ไอ้ตำกุ้งสดมันสิได้สิบสองตัว
แม่ แม่
ว่าอะไรว่าแห้งวะ จานหยัง
ข้าวเด็กเลยมีตัง
มันบ่รวยบ่เมียบ่ เมียบ่มันสิบ่รวยบ่ อันนี้บ่ของเจ้าแสนหนึ่งมา แสนสิบพันตำกุ้งสดนะ มันก็จะขึ้นใส่นี่แหละสงกรานต์นี่แหละเว้ย ของมันขึ้นใส่สงกรานต์ อืมกินน้ำถ้วยนะ
ผู้เด็กอ่ะ
ลูกโก
ห้ามขึ้นไปเอานั่นนะห้ามเว้ยภาษาใส่แว่นแม่แม่เนี่ยผู้ใหญ่ปื้อๆเลยเนี่ย
อ๋อ
อืมอย่าหักนะอืม ตั้งหน้ามันก็ได้มันออกน้ำ ตั้งหน้ามันออกน้ำเนี่ย
มีหยามียุงกินอยู่นะบางทีมันเด้อแห่ขึ้นมาอีกแล้ว
ยังอยู่
มันว่าดีจังมือไม่ว่าคลิปเจ้ากับบ่ได้ตัดเนี่ย
เปิดได้มืออะไร
เอาว่าแบบเนาะได้ยัง
นอนหลับกันยังเที่ยง
อืม โพดโพดดีเหรอ ไม่วันเบ็ดบางไฟคือสิตรวจตรวจเลยเนาะ
บ่ผิดใจเลย ห้องกูว่ากูบ่มักห้องกูว่ากูบ่มัก
เหาะ
แต่ว่ามันก็ผิดใจเราสิ
เนาะ
ยับออก
ได้ดิ
โอ้ ให้สุด
อืมก็คือ
เฮ็ดสู้ๆโดดบ่อย่าไปน้องนี่ไปน้อง
สุด
อย่าไปไปนอนมองคุณ เฮ็ดอะไรดีบ่
ควาย
ไปขับน้องเออ
เบิ่งแม่นั้นจังมันนึงมันเดียว
เอาไปป่ะ
โอ้ย
มึงดูเนาะ
คำเดียว
อืมที่หนึ่งเขาจะไปเพื่อนท่านเพื่อนจ๋า
จูบมันเบิด
ให้เพื่อนก็เลยก็เสียค่ะ บ๊ายบายจ้ะ